สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะวันนี้ แชร์ในเรื่องของ หมู่บ้านไหนที่มีไข้เลือดออกแล้วทำการพ่นยุง เป็นห่วงว่า กลัวจะมีผลกระทบกับแมงทำให้แมงเราตายนะเสียหายอยู่นะ คลิปนี้ แชร์จากที่น้านิดใช้แล้วก็เพื่อนๆแชร์มาให้ ซึ่งค่อนข้างมั่นใจว่าป้องกันได้ เนี่ยค่ะ เครื่องพ่นยุง จะเป็นน้ำมัน ดีเซล ผ่านความร้อน แล้วมันจะเหนียวเหนียวหน่อยไปเกาะตามปีกยุงอ่ะควันขาวๆนั่นนะเพื่อนๆไปเกาะตามปีกยุงทำให้ยุงบินไม่ได้รวมถึงสัตว์อื่นๆนะทำงานเหมือนกันค่ะจะไปเกาะตัว ทำให้ขยับตัวยาก นะทีนี้บ่อเราก็ต้อง เอาอะไรมาปิดด้านบนเพื่อที่จะไม่ให้ละอองควันพวกนี้ตกลงในบ่อเราไปเกาะตัวแมงเรา ทำอย่างนี้ก็ได้ใช้ผ้ายางเนี่ยค่ะลงทุนซื้อมา คลุมให้ทั่วเลย นี่เจ้าหน้าที่มากำลังโซกัน <laughs> โซกันว่าให้พ่นตรงไหนได้บ้างนะฮะ ที่ฟาร์มนี้มันมีคอกวัวติดกับคอกวัวเนาะแล้วขี้วัวมันจะเปียกๆไงยุงมันชอบค่ะนี่อยากให้เขาพ่นตรงเนี้ยตรงคอกวัวให้ เราก็เกรงว่ามันจะเข้าบ่อเราหนัก เนื่องจากเราใช้พ่นหนักเลย แต่น้องๆก็ไม่ค่อยอยากจะพ่นให้เขากลัวแมงเราตายนะ แต่ก็คุยกันได้บอกอยากให้พ่น เนี่ยฮะลักษณะอย่างนี้เลย พ่นควันมันก็จะคุ้งกระจาย อันนี้พ่นแบบเกรงใจนะ พ่นแบบว่าไม่แรงมาก พาไปดูว่าไอ้ควันนะมันไปไกลได้ขนาดไหน นะ ไกลอยู่นะเพื่อนดูสิ นี่ค่ะ อยู่ข้างๆบ่อนี่แหละเนี่ยนี่คือควันที่เกิดจากน้ำมันดีเซลผ่านเครื่องพ่น เป็นละอองแบบเนี้ยถ้าไปเกาะยุง มันก็จะทำให้ยุงหรือสัตว์ปีกพวกนั้นนะขยับปีกไม่ได้บินไม่ได้เขาก็ตาย ไม่ใช่สารเคมีแต่เป็นน้ำมันแต่กลิ่นก็เหม็นพอควรค่ะเหม็นพอควร นะซึ่งก็ไม่อยากจะให้เกิดอะไรขึ้นกับแมงเรามันเสี่ยงนะ กว่าจะเลี้ยงโตมันใช้เวลานานเพื่อนเสียหายค่ะคุมไว้แบบนี้ถามว่ามีอากาศในบ่อหายใจไหมแมงอ่ะมีอยู่นะ อากาศในบ่อยังมีแต่เราต้องรีบรื้อออกพอควันหายไปก็รื้อทันทีค่ะ นี่พ่นทั้งหมู่บ้านนะเนื่องจากในหมู่บ้านเป็นไข้เลือดออกกัน ต้องกำจัดให้สิ้นเราก็ต้องให้ความร่วมมือค่ะเราไม่อยากให้เป็นอยู่บ่อยๆแล้วต้องมาพ่นอยู่บ่อยๆกะว่าล้างบางไม่ต้องมาเป็นอีกเนี่ย ไม่ได้เอาผ้าลงผ้าตรงล้อมข้างนอกนะเพราะเกรงว่า มันจะกักควันแล้วก็ ควันระบายออกไม่ได้ดี มันจะเหมือนเราแบบลมควันในบ่อเราเองอะ นี่ก็เลยกับน้าพุทธก็เลยเอาลงแค่นั้น หายห่วงค่ะ หายห่วงคือรอบนี้เพิ่งเจอเหมือนกันตั้งแต่เลี้ยงแมงมาว่าเขาจะพ่นยุงแต่ก่อนในหมู่บ้านไม่มีเป็น ก็หมดกังวลไปแต่คราวนี้เจอวันๆอยู่แอบวันๆอยู่ ลุ้นกันใหญ่ <laughs> น้าพจน์กับหลานสาวลุ้นกันใหญ่ นะแล้วแอบหวั่นอยู่กลัวว่าแมงจะเป็นอะไรไปเนาะ แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะไม่มีปัญหาใดๆ นะสำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่กังวลว่าหมู่บ้านเราจะโดนแบบนี้บ้างสบายใจได้ค่ะเพื่อนใช้วิธีนี้รอดปลอดภัยเพื่อนๆเราหลายคน confirm ให้ละ นะนี่เด็กคน confirm ว่า ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาหาอะไรมาปิดบ่อไว้นะอากาศในบ่อก็จะมีให้แมงเราหายใจได้ ยุงก็จะหมดไป win-win ทั้งคู่ค่ะ โอเคนะอัปเดตให้ดูหลายๆคนเป็นกังวลถ้าเกิดเจอพ่นยุงแมงเราจะเป็นไรไหมตอบว่าถ้าเกิดเราจัดการดีไม่เป็นไร เรารอดปลอดภัย